โคกเขียดโมเดลครับผม เบิ่งครับ โอ้โห จับเลยครับพี่น้องจับเลย โอ้ยครับพี่น้อง ออกมาจับเขียดครับผมอากาศร้อนนอนรับครับ มาจับไป โคกเขียดโมเดลครับผมโอ้โห เสียงเขียดห้องก๊อกแก๊กก๊อกก๊อกก๊อกแก๊ก ผมเนาะ สูบน้ำใส่ไปว่านครับผม อากาศหนาวครับผมโอ้ยเสียวสันหลังบาบวาบเลยครับ เปิดพี่น้องมึงจะจื้อ มันมาอยู่บงน้ำครับผม เปิด เสียวแง่เลยครับ โคกเขียดโมเดลครับผม เบิ่งครับ โอ้โห จับเลยครับพี่น้องจับเลย ไปรอดรอด โอ้ กองกันหงไปเรื่องห้องข้างบนโอ้ย โอ้โห อากาศเย็นๆอากาศร้อนครับผมมันมาอยู่ มันออกมาอยู่มันเย็นๆครับผม นี่จะเขียด อีเตาะเลยครับอือหือโอ้ย โอ้ ตายกูตาย เดี๋ยวสันหลังเศร้าเศร้ายานเลยครับผมจากเคยยานพี่หลอก โอ้ ขีดตรอเลยครับผม โอ้ตาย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  โอ้ เล่นน้ำครับผม พี่พี่พี่ อุ้ย ตัวไหนมาทาง โอ้สุดยอดครับผม เกิดเทศคือสมัยก่อนครับผมโคกเขียด แต่ก่อนเป็นโพนเนาะครับเนาะ หัวตะมีน้ำนี่โอ้ยขี้เตาะครับผม บ้านผมเอิ่นขี้เตาะครับ ส่วนมากอย่าไปแกงไปอ้อมพี่น้อง แป๊บเดียวครับผม จิโต อ่อนซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย มันได้น้ำเย็นๆนะครับเนาะ งึดหลาย ทันบ่น้อพี่น้องเอ้ย สิแจ้งแล้วครับ โอ้ยได้แกงออมพอดีเลย ประเทศไทย อู้ อยู่หากินหมานครับผม ไทยว่าสิวานหญ้าไอ้เฮ็ดไอ้ ปลูกหญ้าครับผม โอ้ยผุ่นครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องโทษไร น้ำก็เต็มครับ โอ้ยผุ่นพี่น้อง ดำขลุ่มเลยครับผมโอ้ย โอ้ยหมูครับ หมู อือหือ โอ้ ขอบเกินเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย สำนึกก็ได้ออมแล้วครับผม ออมหอมมกก็ได้ครับ มกเขียดอีโตะให้จะได้กินพี่น้องมันสีแสบครับผม สวอนบ่ละครับผมนี่แหละครับผม โคกน้องหน้าโมเดลครับ โอเคเดโมครับ เกือบแล้ว มาเด้อคนเอ้ยพี่น้องมาเด้อมาจับด้วยกันครับผม ลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอากาศร้อนๆเลย ตัวแรกว่าแต่สิบ่ว่าสิบ่มาแล้วครับผม สูบน้ำเปียกไว้ เหนื่อยอีหลีดน้ำ กินอีหลีดน้ำบ่ครับ โอ้ จับกาเดียวนะครับผมกินงูพี่น้อง ผมออกจะไงมั่งนี่ ให้อยู่กินหมานพี่น้อง สำเนียบเบลวมือแล้วเป็นครับโอ้เกือบครึ่งขวด แป๊บเดียวครับ พี่มัน พี่ ใช่ละ ลืมสิเศร้าแล้วครับผมห่างๆนี่ล่ะ เบิ่งที่ละพี่น้อง สุดยอดโคกท้องหน้าครับผม โอ้ยโคกโคกเขียดโมเดล เป็นโพดเลยแหละครับผม พี่มัน ขึ้นมาจากน้ำครับ โอ้แห่งแก๊บแห่งหลายครับ เออมองได้อยู่เป็นปุ่มก็เป็นปุ่ม พี่พี่พี่ นี่ครับผมกำลังออกอีกไหมล่ะ มองได้เป็นอยู่เป็นปุ่มมันอยู่ฮักเลยเนาะ เออ จับจนทำขี้ขานจับแล้วครับผมเอาแต่พ่อกินแล้วพ่อครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับพี่น้องมันๆครับพี่น้อง แป๊บเดียวครับผม หุ่นห้องทัวทำไมมาแต่เมื่อนี่เดี๋ยวสองสามกระปุกนั่งนี่ มาแป๊บเดียวเองครับ เขียดอีหมู นี่ให้จับให้ออกครับ อากาศมีความชุ่มชื้นครับ เดี๋ยวเวลาสิกลับบ้านแล้วมั้งนี่เอาไปมกแล้วครับพี่น้อง โอ้จะมันมานะครับมาแน่ กำลังไข่มั้งเนี่ยผมว่ามันถือฝนไหมมันมันโอ้ยมันถือไก่ที่ผมสูบน้ำใส่ครับผมน้ำสระ โอ้ยหุ่น ทั้งผีกับพ่อทั้งผีครับผม ดำคือลืมคือลืมแซ่เลย เมื่อยละ ดินแข็งสิหรอครับพี่น้องนี่จับมันเลย บออกครับผม น้ำบ่ถึง แข็งปก นี่แหละครับผมพี่น้อง เราต้องเลียนแบบธรรมชาติครับผม ธรรมชาติสมัยก่อนนี่เป็นโพนครับเป็นจอมปลวก บ่อนองก็จับแต่แบบสิแหละครับผมแต่ก่อนจุดไอ้ตะเกียง ตะเกียงไฟฉายครับผมบ่มีแบตแบบสิได้ครับ บ่ได้ว่าสิจับได้จับกบจับเขียดหรือบ่อย่างไรครับ ดีมัน ขึ้นไปอยู่ทั้งโน่นเนาะ นี่ โอ้ ครับพี่น้อง ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องหาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮาครับผม โอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม นี่แหละครับผม โคก โคกเขียด ครับผมของแท้อากาศร้อน บ่ต้องห่วงแล้วครับผมว่าจะสูบน้ำไว้นี่ทิมไว้นี่สองสามมือได้ครับผมผมมาเบิ่งนี่ พี่ อย่าจื้อ อืม ยอดไปละ สีเศร้าแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวพี่หลอกมาจับหำครับพี่น้องเอ้ย ฝ่าวฝ่าวฝ่าว จับเขียดอยู่นี่เสร็จแล้วก็ไป อ่าโอ้ เดี๋ยวผมล้างน้ำให้เบิ่งครับ ล้างอยู่โคกเขียดนึงละ มันเริ่มเข้าหูขึ้นแล้วครับผมไก่ที่เศร้า นี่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  วางตัวกับวันเขาหู โอ้ปล่อยมันไป ออกมาเล่นน้ำตัวมัน สูบน้ำใส่แล้วมันหาวครับเขียด นี่บางตัวก็ยังอยู่ในหูอยู่ครับผมกำลังออกมา นี่ครับ บางตัวกำลังออกมานะเจ๊ นี่เขียดอีโม่ครับ อ่ะน้ำมันออก ปวดแอวด้วยพี่น้องเลย นี่ครับตัวนึง อุ๊บ อุ๊บ แห่งจับแห่งพออย่างนี้นี่ ชีวิตมีสิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปหาอยู่หากินครับผม พอหมุมมือหมุมเว้นไปครับผมอยู่สวนเกษตรครับผม สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ บ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิต โคกเขียดโมเดลครับผม มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับพี่น้องมันเป็นเรื่องจริงครับ สมัยก่อนเขาเคยหากินยังไงเขาก็ได้ เขาเห็นให้มันเป็นแบบธรรมชาติครับผมที่สุด เอา เก็บเล่มไป ไปบอกให้พ่อเนาะ โอ้เมียกเลยพี่น้องเลย มีแต่น้ำ โอเคนะครับพี่น้องว่าน้องก็ต้องขอลาที่เพียงเท่านี้แหละครับผม อู้นี่เขียดขาคำไง อือ เฮ้ย กันจับพิดผาดโดดเร็วเลยครับผมโดดไกลน้ำ อยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ท่านครับพี่น้อง ขอเขียนเมื่อเดียวว่าน้องก็ต้องขอลาที่เพียงเท่านี้ครับผม อ่าอากาศร้อน คันเฮ็ดแบบเบาน้องนี่บ่มีผิดหวังครับผม อืมบาสิไปแล้วก็ยังพอเนาะ ไปแล้วครับผม โอ้ครับพี่น้อง มือแรงบ่ต้องห่วงเลยครับผม บรรดาเขียดนี่ อยู่ หน้าข้างๆนี่ แห่มาอยู่กันแซวเลยครับผมความดินมันมีความรมชุ่มชุ่มชื้นครับผม นี่มันแจ้งคือได้ครับผมเขียนมันเขาหูหมดเนี่ยถือว่าโอ้พี่น้องแล้วมั้งอ่ะ สุดยอดแล้วครับ จับแป๊บเดียวเลยครับนี่ โอ้หาเก็บปักติ้วกันครับผม แกงเขียดเท่านี้ครับผม แจ้งละพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อ ลำด้วยลำด้วยกันทุกผู้ท่านครับผม ตื่นขึ้นมาก็ให้ สุขภาพแข็งแรงรับทรัพย์กันทุกผู้ท่านครับผมตื่นขึ้นมาได้เงินแสนเงินล้านกันเด้อครับเด้อ อยู่ดีไม่แห้งครับผม เหตุงานหลายจนลืมสุขภาพเจ้าของกับมีผู้บางท่านครับผมเห็นได้ก็สู้ๆกันนะครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพตัวเองครับผม ติ้วกำลังป่งยอดเลยพี่น้อง แกงเขียดครับผม โอ้ เสาแล้วครับผมพี่น้อง แกงเขียดกัน โอ้ยโคกเขียดโมเดลนี่โบยไหนผิดหวังเลยครับผม สุดยอด เขียดโอ้ย บอยแม่เขียดข้าคำ เขียดโต๊ะ เนาะพี่น้องเนาะ เก็บผักติ๋วกันเด้อครับเด้อ